สวัสดีครับ นี่ก็คืออีกถ้ำหนึ่งนะครับ ถ้ำพระธรรมทัต ภายในบริเวณวัดถ้ำพระโพธิสัตว์นะครับ บันไดถ้ำนี้จะชันหน่อย เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันนะครับ มีหิน หินงอกหินย้อยสวยงามเหมือนกันครับ เดี๋ยวลงไปดูครับ
มีข้างคาวอยู่
ลงมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
เข้า ยูทูบ กับลุง ลุงถ่าย
พอดี มีน้องสองคนนักท่องเที่ยวนะครับ เดินมาเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวเข้าไปต่อนะครับ
ไม่ทะลุ มัน ก็หายเฉย
ลงมาข้างล่างอีกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ๆเฮ้ย
ไม่ทะลุดอกมันโค้งนี่มาถ่ายตรงนี้ลุงสวยมากเลย
มีทางลงไปได้อีกนะครับ เดี๋ยวลงไปครับ เป็นไงแถวนั้น
ไม่อยากไปอ่ะ
สวยแต่ชันจัง
ชันมากเลย มาไปหาค้างคาวเยอะนะ ออกมาก่อน
อืมก็สวยเนาะแต่มืดไปหน่อย
มันมืดมันชัน
สวยเลยลุงมานี่แหละถ่ายเลยอากาศได้
จะไปจะไป
ถ่ายตรงนี้
ยังกับไอ้บันไดขึ้น พระปรางวัดอรุณเลยชันๆแบบนี้
ลงหินซ้อนตรงนี้แหละลุง
ไปไหมพี่จะรอนี่
มันมืดไปเลย
มืดไม่เท่าไหร่บันไดนี้สิ
บันไดชันมาก มา แล้วมันไปไหนอะ
นี่ไง ผมมาถ่ายตรงนี้ก็ น่าจะลงไปก็ได้แต่ว่ามันมีหินซ้อน หินงอกหินซ้อน